เอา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 เฮ้ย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 
โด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 
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกันในช่องปลาลี108อาชีพนะคะวันนี้เราพาเกย์ที่เราเพิ่งทำใหม่ๆสดๆเลยนะคะ มาลองสนามกันนะคะ มาลองที่เดิมที่ประจำของเราค่ะ
ลมดีไว้
ลมกำลังดีนะคะ ลมกำลังดี วันนี้เราจะแข่งกันระหว่าง พี่หลีกับน้องเตอร์นะคะ จะแข่งกันนะคะนู่นน้องเตอร์ค่ะ คู่แข่งของเรากำลังเตรียมตัวอยู่นะคะ เราซูมดูคู่แข่งก่อนนะคะ <laughs> แอบดูคู่แข่งค่ะ แอบดูคู่แข่งว่าคู่แข่งกำลังเตรียมตัวอย่างไรนะคะ <laughs> คู่แข่งลงสนามกันนะคะเดี๋ยวอ๋อคู่แข่งกำลังเตรียมตัวนะคะ <laughs> สำหรับพี่หลีก็กำลังเตรียมตัวเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะประเดิมด้วยว่าวหลาใบก่อนนะคะ ว่าวหลาใบของเราก็คือนี่ค่ะพี่หลีจะแข่งตัวนี้ก่อนเลยนะคะ วันนี้เด็กไม่เยอะนะคะ ก็เลย ตอนแรกว่าจะแข่งกันเป็นรอบๆแบบว่าเหมือนสนามจริงเลย แต่พอดีว่าลุงขับไปแล้วค่ะ ลมแรงมาก
นับนะนับก่อนเลย
ลมดีนะคะ ตอนแรกจะแข่งกันเป็นรอบๆว่า ให้เด็กเลือกคนละตัวเสร็จแล้วก็เอามาแข่งกัน แต่ไปไปมาๆนะคะ มีแค่เรากับพี่ลีนะคะ กับน้องเตอร์มา ก็เลยจะแข่งเฉพาะของพี่ลีกับน้องเตอร์นะคะ จะประชันกันนะคะ ว่าใครจะผ่าหลักก่อนกันนะ <laughs> ว่าใครจะ ขึ้นสูงกว่ากันนะคะ มาแข่งกันสนุกสนุกค่ะทุกคน แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันค่ะ <laughs> ตอนนี้ลมแรงมากค่ะทุกคน ว่าวางไม่ได้เลย
ไหนหวะเราไปตัวไหนน้องเตอ
เนี่ยค่ะ พี่ลีจะแข่ง
มาว่างกับตัวเก้งตัวนี้เลยดิ
<laughs> เนี่ยนี่คือคู่แข่งของเรานะคะโฉมหน้าคู่แข่งค่ะ ระหว่างเซียนเตอร์กับเซียนลีนะ จะมาแข่งกันในวันนี้ค่ะ เอาว่าวหลาใบก่อนนะคะ
ลมดีจังเลยน้องเตอ
เอาว่าวอะไรก่อน
เอาแล้วไป
หลาใบคนละตัวกันเลยนะคะ โอ้โห เชือกสนามก็มาแล้วค่ะ <laughs> เชือกสนามก็มาแล้วนะคะวันนี้มีเด็กวิ่งว่าว2 คนค่ะ
เริ่มเดินเอาอย่างน้องเตอ
นั่นแหละเชือกนั่นแหละ
ตามเส้นมาเลยได้
เอาน้ำตัวเลยเหรอ
มัน
เออ
เอา3 ตัวเลยนะคะ ว่าตัวไหนจะชนะ
อัน ไอ้ป้าเดินมา
มาเลยมาเลย
เตอร์ต้องตัวเอา
กันแข่งเล่นด้วยกันเนี่ย
ตัวต้องตัวปีตัวนะอ๋อว่าผิดอันเดียว นี่มามึงจะ
เดี๋ยวมาดูวิธีการมัดนะคะ เนี่ยค่ะมีคนถามเข้ามานะคะว่า ตะปูเขาเอาไว้ทำไมนะคะเนี่ยค่ะ ตะปูนะคะอันดับแรกเขาจะมัดตะปูชิ้นแรกก่อนนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็ดึงไปข้างหลังนะคะเพื่อความแน่นนะคะ ที่ขาไม่ได้ตอด มัดแบบนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยค่ะ ที่การมัดนะคะ
รู้ไหมนี่
ไม่รู้ขนยังตอกลงไปเลยก็ได้น้องเตอ เนี่ยค่ะ ใช่ พี่รีบมาข้างหลังไม่ต้องใช้ก็ได้ไหม
น่าจะประมาณ
ใช้ นะ ตีลักเร็วแรง
ห้า
เดี๋ยวมันตีลัก เนี่ยค่ะแล้วก็ใส่ไม้แบบนี้นะคะ ไม้ไม่ได้เล้าที่เล้าไม่ทันพี่ลี่เลยใช้ไม้ลูกชิ้นบ้างก่อน <laughs> เอา ใช้ไม้ลูกชิ้นก่อน ความจริงต้องเหลาไม้ให้ยาวกว่านี้นิดนึงเนาะแต่ว่าเราใช้ไม้ลูกชิ้นนะคะทุกคน <laughs> ไม่ค่อยจะอยู่นะคะ เอาค่ะมาดูค่ะว่าของน้องเตอร์จะเลือกตัวไหนนะคะ จะมีผู้เข้าร่วมแข่งขันกับเราด้วยนะคะกำลังมานะคะ ไม่รู้ว่าใครเขาแข่งขันกันเด้อ ของใครล่ะนุ เอาค่ะ น้องเตอร์ว่าวนกตัวหนึ่งว่าวหลาใบตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แข่งกันสนุกสนุกนะไม่ได้ผูกเชือกอันนี้ของน้องเตอร์ โอ้โหน้องเตอร์ได้ประเภทมาราธอนนะคะตัวนี้ โอ้ชนะเลิศอันดับ3ก็ได้มาแล้วนะคะ นี่ค่ะตัวนี้สวยนะคะตัวนี้ อ๋อ ว้าวเยอะเกินนะคะดิฉันดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ ตอนนี้นะคะนักแข่งกำลังเตรียมตัวอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอ้ยไม่เยอะไม่เยอะ โอ้ของน้องเตอร์ขึ้นดีจัง
วันคุม
มองไม่เห็นเลยนู่นค่ะขึ้นแล้วค่ะ
อย่าไม่ใจ
ของใครตีก้อนเลยดิของใครคาดแล้ว นี่ตัวนี้ตีนี่ตัวสีเหลือง ตัวสีเหลืองไม่ตีที่แต่ว่าตีแล้ว แล้วใบตีเสียงมา ไม่รู้อะ
ไม่ได้แล้ว
ของน้องเตอร์สองตัวนะคะหลาใบของน้องเตอร์ตีนะคะ
ไม่ได้ไม่บีมันอยู่ในลักเดียว
เนี่ยค่ะทุกคนเวลาปล่อยว่าวมันก็จะ เห็นไหมคะสายตรงนี้มันก็จะตีเห็นไหมคะเนี่ยสายตรงนี้มันก็จะตีหลัก เกนะคะ ถ้าใครตีเกคนนั้นชนะนะคะ
เล็กกว่าก็เล็ก
มาค่ะทุกคนมารอบที่สองนะคะ เนื่องจากเมื่อกี้นี้มีเหตุฉุกเฉินนะคะ เดี๋ยวเราจะเป่านกหวีดกันนะคะ พร้อมแล้วไหม เอาไป วู้
ควันแล้ว
เอาชนกันแล้วนะคะทุกคน นกหวีดไม่มีนะคะ ใช้เสียงเอา โอ้ของพี่หลีก็ควันนะนู่นค่ะของน้องเตอร์สีชมพูขึ้นดีมากค่ะ สีชมพูสีเหลืองนะคะ
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 ใครตีก่อนนู่นู่นู่ชมพูหรือขาวชมพูชมพูชมพู ชมพู ชมพูของน้องเตอร์นะคะ จะตีแล้วนะคะ เอาเร็ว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 มาเล่ดิลัก เอาพี่ลี ของพี่ลีเป็นไรเนี่ย
เร็ว
ของพี่ลีค่ะสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินที่แข่งมาราธอนนะคะ สีน้ำเงินที่แข่งมาราธอนนะคะ
ลมแล้ว
เอาหลบลมแล้วนะคะ ของน้องเตอร์ก็หลบลมแล้วนะคะ ไม่ตีค่ะยังไม่มีใครตีเกสักคนนะคะทุกคน ยังไม่มีใครตีเกนะคะ ยังไม่มีใคร โอ้สีเหลืองจะผ่าหลักแล้วค่ะ สีเหลืองจะตีแล้วค่ะ สีเหลือง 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 สีเหลืองมาเลียเลียเลียเอาเลียเลียเสร็จแล้วก็หลบลมแล้วนะคะเอาสีเหลือง สีเหลืองเลียเสร็จแล้วหลบลมนะ เอาไหมค่ะ เอาไหมค่ะ สี น้ำเงินสีน้ำเงินของพี่ลีก็โอ้โห ไปนู่นแล้วนะคะโอ้หลบลมแล้วค่ะลมไม่มี โอ้โห ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครตีเกเลยนะคะ ยังไม่มีใครตีเกค่ะ ยังไม่มีใครตีเกนะคะ ทุกคน ดิฉันต้องถ่ายทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ ว่าแม่งไม่มีใครตีเกนะคะ เอาขึ้นมาขึ้นมา เอาของน้องฤทธิ์ค่ะ มีของน้องฤทธิ์ด้วยนะคะ ทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ของพี่ลี1ของน้องเตอร์2และของน้องฤทธิ์1นะคะ ของน้องฤทธิ์หลบลมหล่นไปแล้วนะคะ ตอนนี้ของน้องเตอร์นะคะ ก็หมุนติ้วติ้วอยู่นะคะ ของน้องเตอร์หมุนติ้วติ้วอยู่นะคะ ส่วนของพี่ลี ของพี่ลีก็เวียนอยู่ ของพี่ลีไปไหนครับ ไปไหนครับ ของพี่ลีไปไหน เข้าป่าไปแล้วครับ
เดินตามไม่ดู
ของพี่ลียังไม่ตกนะคะ แต่ว่า
เขียวปั่นมา
แต่ว่าไม่ เอาของพี่ลีจะตีแกแล้วครับ เอาของพี่ลีอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง เอาไม่ตีนะคะ เอาสีเหลืองขึ้นไปแล้วค่ะ สีเหลืองขึ้นไปแล้วค่ะ เอาของลูก
เอาไปไปแล้วไปเลย
ของใครตีเล่เล่เล่เชือกมั้งอะน้อง
ไป เอ้ย
ขึ้นดีขึ้นดีโอ้โหตอนนี้ขึ้นดีมากค่ะทั้งสี่ตัวขึ้นดีมากค่ะโอ้
เอา
ไปไปกิน
ทั้งสี่ตัวขึ้นดีมากค่ะ
เดี๋ยว
อันนี้ของน้องลิศก็ขึ้นดีนะโอ้
เอา
ของน้องลิศอ่ะตอนนี้ของน้องลิศกับของน้องเตอร์นะคะเอานี่ค่ะ
กินเอา
เอาของ เอาน้องเตอร์น้องเคเบิลเคเบิลดึงเคเบิลดึงเร็วเร็ว เคเบิลดึงว้าว ทุกคน สีชมพูของน้องเตอร์เอาของพี่ลีก็หมุนติ้วติ้วขณะนี้ไม่มีของใครตีเกนะคะแต่ว่าสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนะคะว่าวนกนะคะ ขึ้นสูงกว่า ทุกคนอาจจะมั่วนิดนึงนะ
กินยังมันนี้จะกิน
เอา นกกัน ไม่ ค่อยตีเกสักคนสรุปรอบนี้ก็ไม่มีใครชนะนะคะ เอาไหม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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตีไม่ถึงเหรอ
ไม่ตีไม่ถึงสักคนที แต่ของน้องเตอร์ขึ้นเยอะแต่ว่ามันไม่ตีที่
กินกินตีตีนาย
ของน้องเตอร์ขึ้นมาเลี่ยเลี่ยอะไรเดียวต่อที่พูนั้น
ไป
ไม่มีเวลานะคะ เอาแบบนี้ว่าเราไม่ต้องจับเวลา ของใครตีก่อนของคนนั้นนะ ไม่ต้องจับเวลา พอเล่าทำเล่นกัน ไม่จับเวลา
ไปกินไอ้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 กินไป ไอ้ยา ไปไอ้กิน
ใครตีก่อนคนนั้นชนะ ไม่จับเวลา
ไปไม่โดนกินไอ้กิน
ไม่จับเวลานะคะ ของใครตีก่อนคนนั้นชนะ
เร็วไอ้กิน ไปไปไป ไปไปไป
<laughs>
เบรกไปดึง ไอ้ยา
ไอ้
ลงมา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไป
กินไอ้ยาไปไม่ดึงรับลม
ไม่ต้องจับเวลาของใครตีก่อนคนนั้นชนะ
ไปลบไปลบไปลบ ไป ตะกินตะกิน
กินกินไปกินกินกิน
ไป
กินน้ำควนกินน้ำควน
ไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็วกินไอ้กินน้ำควน
ของน้องลิศขึ้นดีกว่าเพื่อนนะคะ ตอนนี้ เออของน้องลิศทำดี
เดี๋ยวโซ่ได้น้องกิน
เมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ขั้นที่หนึ่งนะคะ ตัวสีเหลืองของน้องเตอร์ตีนะคะ
ลงไปแล้ว
ขั้นที่หนึ่งตีไปแล้วนะคะ น้องเตอร์นะคะ น้องเตอร์ตัวสีเหลืองได้นะคะ ถ้าใครอยากจะชนะน้องเตอร์ต้องตีขั้นที่สองนะคะ
เล่กันเล่ไป
น้องกิน
เมื่อกี้ขั้นแรกนะคะ ตรงขั้นแรกตรงนี้นะคะ เนี่ยขั้นแรกตรงเนี้ยน้องเตอร์ตีแล้วนะคะ น้องเตอร์ตีหล่นแล้ว น้องเตอร์ก็จะ ชนะในขั้นที่หนึ่งเนาะแต่ถ้าใครตีชั้นที่สองได้ก็คือชนะน้องเตอร์นะคะ ตอนนี้น้องเตอร์ตีแล้วนะคะ น้องเตอร์นะคะ ตัวสีเหลืองของน้องเตอร์ตีแล้วนะคะ ของใครจะชนะต้องลุ้นใน
อยากก็มีตัวเดียวตอนนี้
ว่าจะตีขั้นสองนะคะ เราไม่จับเวลานะคะเราแข่งกันจนกว่างานจะเลิกนะ
ไอ้ดูเรียกว่าอะไรวะ มันดูเรียกว่าอะไรวะ
มา
<laughs> จนกว่า
อุ้มไปไม่ดึงเดี๋ยวนะ
กลับมามันขึ้นมาฟ้ารักกันถึงลมไม้ลม
ถ้ามันผ่าลักมันถึงถ้ามันไม่ผ่าลักมันไม่ถึงนะคะ
ไม้ลมดิ
ดึงไปเลยดึงไปเลย
ถ้าใครตีชั้นที่สองอะชนะ น้องเตอร์แต่ตอนนี้น้องเตอร์เป็นที่หนึ่งอยู่นะคะน้องเตอร์ตีขั้นแรกอยู่ แต่ถ้าใครตีขั้นที่สองได้ก็คือชนะน้องเตอร์ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังแข่งว่าวกันนะคะมีหลายว่าวนะคะมีว่าวหัวใจนะคะหัวใจของน้องเตอร์ค่ะดูนู้
เอา ใจกูแล้วเอา ย่อเราไปกูแล้วเราไปกูแล้ว
ลมมาเลย
เอา
จ้า
สีน้ำเงินของพี่ลีค่ะ ต้องผ่าหลักอะค่ะถึงจะได้ชนะ
อะไร
ไม่ลมมือ
ต้องตีว่ารักมาลมแรงอยู่ลมแรงมาแรงขึ้นก่อนขึ้นเลยเอาขึ้นมาอีกกัน
ถ้าไม่มีลมก็ผ่าหลักยากนะคะ ไม่รู้ว่า ตอนนี้ถือว่าของน้องเตอร์สูงกว่าเพื่อนนะคะ
อีกกัน อีกกัน
ไอ้กินเอากินกินจุดเยี่ยมอ่ะ
อีกกัน อีกกัน อีกกัน
ตะกิน ตะกินเลย
เอาชนกันแล้วค่ะ
ว้า
ของน้องเตอร์มาชนของพี่ลีหล่นไปแล้วค่ะของน้องเตอร์หล่นนะคะนอกจากมาชนของพี่ลีนะ
ว
ไม่รู้ของใครชนใครเลยหล่นไปแล้วของตัว
อ๋อตัวนี้แตกมาแล้วเอาเลยดิตัวนี้ปุ่งมาแล้วเอาปุ่งมาแล้วปุ่งมาแล้ว
ถึงน้ำไหมไม่ถึงน้ำค่ะโอเค
ปุ่งมาแล้วปุ่งมาแล้วปุ่งมาแล้ว
ไม่เป็นไร
ปุ่งมาแล้วเอาโอ้ย
เอาของพี่ลีโอ้ตัวสีเหลืองพุ่งไปแล้วค่ะ
โอ้ยแป้ง
ตัวสีเหลืองของน้องเตอร์อ้ยาของน้องเตอร์ชนของพี่ลีนะ
แป้งโอ้ย
<laughs> ของพี่ลีหลบไปแล้วค่ะของพี่ลีหลีกไปแล้วนะ เมื่อกี้นะคะตัวสีเหลืองของน้องเตอร์นะคะ เมื่อกี้ตัวสีเหลืองของน้องเตอร์ ตีไปแล้ว ชั้นหนึ่งนะคะของน้องเตอร์ตีไปแล้วชั้นหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะใครอยากจะชนะตัวสีเหลืองต้องตี
ทีนี้ต้องไอ้บ้ามานี่มันไม่ดี ไอ้ต้องมาดูมาดิ
เนี่ยค่ะใครอยากชนะต้องตีชั้นที่สองให้ได้นะคะตอนนี้
นักเหยียบ ไอ้ไม่กินมั้ง
เราก็จะไม่จับเวลากันนะคะเราก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเลิกนะคะ
อ๋อรับเต้ตัวนี้เอาเลยดิใกล้ขึ้นนี้เอา
ถ้าเลิกแล้ว ใครตีคนนั้นก็ชนะจบ
เอาน้องเอา ไปไก่เต้ไก่ฟอนมาเลย ไปเลยไปกัน
โอ้เจียงมันปั้นอยู่ตรงนี้
ไป ไอ้ ถึงจะเบื่อ
เล่นเลยนะ
แต่เรือนมาล้างเลยมาหรอตั้งแต่ยัง
ลบ
เจียงมันปั้นตรงนี้
ซึ่งแกว่าแกใกล้มันเบื่อ ลบลมเร็ว
มันตรงหน้าเตียน
ห้าที่กด ไม่ได้
ฮะที่กดเถอะ เพื่อเรือนตัวนี้มาล้างเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวนี่เรา
อันมันจากตัวไหน
ไปบ้านตีเรือนมาดิ
มาเนี่ยป้ามาเร็ว
ไป
ใจเรือน
ไป ไป
เอาลบลมแล้วของพี่ลี่ลั่นไปแล้ว
ยอ ถึงแล้วก็ต้องนิดถึงแล้ว
ไป
หัน
เอาหลงดิอีหนาไม้นี่หลง
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอาค่ะ
ไอ้นาอะไรเลยบ้างที่มันเบื่อนี่เรือนมานี่
ไม่แล้วตัวสีเหลือง
เรือนมาล้างเมื่อกี้นะ
แต่ตอนนี้นะคะ
เพื่อน บอกก่อนนะ
ได้ตัวสีเหลืองของน้องเตอร์อยู่นะคะ
เอาตัวนี้ลงดิ
ได้ตัวสีเหลืองของน้องเตอร์อยู่นะคะตอนนี้นะคะยังไม่มีผู้ชนะที่ ชนะถาวรนะคะเพราะว่า ยังไม่ตัดสินนะคะเพราะว่า
ตรงเนี้ย
งานยังไม่เลิกนะคะเราก็จะแข่งกันจนงานเลิกนะคะ
เว้น
แข่งกันจนงานเลิก ใครขึ้นสูงกว่าคนนั้นชนะนะ
จมแรงมาเลย
กินไหน
โอเคไหม
ไอ้ยายกินไม่นานเลย
เอา ตึงอ่ะ
เรียบร้อยแล้วตู้กิน
ตอนนี้ตัวสีเหลืองตัวนี้นะคะยังเป็น
เอามาจับก่อนเลย
ผู้นำเนาะเรียกว่าผู้นำ
ล่มมั้งเลย
ตอนนี้
บักตังดึงมาเลยมึง
สีเหลืองเป็นผู้นำนะคะ
บักดึงเหรอ
แต่ถ้าจับเวลาก็ตัวสีเหลืองของน้องเตอร์ชนะเนาะแต่อันนี้เราไม่จับเวลาเปลี่ยนกติกาใหม่ <laughs> กติกาแล้วแต่ตากล้อง
เดี๋ยวมา
แข่งกันสนุกสนุกค่ะทุกคน มาลองสนามกัน
พูดไม่เป็นหรอกกูกิน
ลมดี
มันละตัวละ
สรุปนะคะสรุปเอาไหนของน้องลิศไปตา
เอามาได้กันสองกัน
ไปตา
เพื่อนยน
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
ไปดากูดิไม่พ่ออย่างเตี้ยตัวอยู่อ่ะ
เดี๋ยวนะมึง
นี่ค่ะทุกคนเอาใหม่นะคะสรุปนะคะเขาให้เอาใหม่กันนะคะรอบเมื่อกี้เขาไม่เอานะคะแต่รอบเมื่อกี้ถ้านับว่าชนะก็คือน้องเตอร์นะคะน้องเตอร์ตัวสีเหลืองของน้องเตอร์เป็นคนตีนะคะ รอบนี้คือน้องเตอร์ชนะนะคะเดี๋ยวเรามาแข่งรอบสองกันค่ะ
ตำราใบวะ
มาตามน้ำไปตามว่านัวปีกเหลี่ยม
เอาอีก เอาเล่นกันสนุกสนุกค่ะทุกคนมัน <laughs> กติกามันก็มั่วอยู่เงี้ย
ดูดึงไปที่เขาดู ดึงไปที่เขาดู
มานี่ตั้งหลัง
อ่ะเดี๋ยวมาแข่งรอบสองกันค่ะรอบหนึ่งได้น้องเตอร์นะคะน้องเตอร์ตีขั้นแรกเดี๋ยวมาดูรอบสองนะคะรอบสอง
ดึงไอ้ดึง
เอาเลยวู้ไปเลย
บอยปิด
<laughs> ไม่มีนกหวีดนะคะตัวสีเหลืองขึ้นไปแล้วค่ะตัวสีเหลืองของน้องเตอร์ขึ้นไปแล้วค่ะขึ้นไปแล้วค่ะโอ้โหอีก3ตัวนะคะโอ้ของพี่ลีสีน้ำเงินก็ขึ้นไปแล้วค่ะสีเหลืองก็ขึ้นไปแล้วค่ะโอ้ของน้องเตอร์สีเหลือง2ตัวเลยนะคะของน้องเตอร์สีเหลือง2ตัวค่ะ
เฮ้ยจนมันเหลือทีเดียวเลย
เอ้าแรตาพารักกันเพ่ใส่อะ
มือนั้นของไก่
นี่ตัวนี้
ของพี่ลีตีเขาว่าตัวสีน้ำเงิน ของพี่ลีตีแล้วเหล็กหนึ่ง สองคันเลยเบอร์เหล็กเดียว ไม่รู้ของพี่ลีตีแหละ
ตัวที่นั่นมันอยู่ก่อน
เออของพี่เขาว่า
กองพีเตอร์ตีอันทุตายเดียว
น้องไม่เห็นแต่ว่าเขาเห็น คันไหน
กองพีเตอร์ที่เลี้ยงวัวยาว
ตีใช่ไหม่
ไม
ตี
คอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้ไม่ขึ้นถึงว่าที่
เออเอาเห็นไอ้คนเห็นคนอื่นไม่เห็น
คอยวัวยาวตีตรงนี้เลยเดียว วัวยาวตัวเลี้ยงไงตะวัน
ตอนนี้พี่เขา
เอาไหมเอาเจียงมาพุกไปวะ
ไม่เด็กเดียวเขาเห็นน้องมันจะเห็น
เออเอาไปเบื่อ
เอาไม้ล่มไม้ล่ม
เอาไว้
ตีไปกินกันเลย
ไม่รู้สองคันเด็กเดียวสามคันของน้องเตอร์กับตีลบมากันของน้อง
มาแล้วเนาะ มาแล้วเนาะ
เอาไว้กู
เออ
อิ่ม
มาแล้วเนาะ
คนเดิม
เอากันนี่เอาเราเริ่มจากกันนี่
เอา รอบ เมื่อกี้ไม่นับนะคะที่ตี
เอากันนี่เลย
23อันเมื่อกี้คือมันไม่เป็นเอกฉันท์
ว้าว
เออ
ไม่นับนะคะเอารอบนี้นะคะถ้าใครชนะคือคนตี
เอา เล็กไอ้น้องเล็ก
ใครตีขั้นที่4คือคนนั้นชนะนะคะทุกคน
ไอ้ยานะวันนี้ขึ้นดีนั่นเลยนะ
เมื่อกี้มันไม่เป็นเอกฉันท์นะไม่มีใครเห็น
ไอ้ยานิดเดียวแล้ว
ไป ไป
เอาเอา
ไป ไป ไป
เฮ้ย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 
ไป
โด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 
นี่เฮ้ย
ไอ้ยา
เฮ้ยเฮ้ย
รถแล้ว
ของน้องเตอร์สีเหลืองสองนะคะ แล้วก็ของพี่ลีสีน้ำเงิน แล้วก็ของน้องฤทธิ์สีชมพูลาใบนะคะชมพูขาวนะ อ๋อของน้องเตอร์ตัวสี
เอาเอา
เหลืองสองของพี่ลีหนึ่งของน้องฤทธิ์หนึ่งนะคะของพี่ลีน้ำเงินนะคะ ทุกคนเอา
เกมใหม่เกมใหม่เกมใหม่
เมื่อกี้นะคะสามขั้นเมื่อกี้ไม่นับนะสามขั้นไม่รู้ใครตีนะไม่นับ
ไอ้ยา ไอ้ยาตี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 เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ถึง กินอย่ายังไงกิน
ไอ้ยา
ไอ้กินอย่ายังมึง
มาอีกกัน อีกกันอีกกัน
ไม้ลม
ไม้เต็กไม่ขึ้นเลย
ไอ้ห่า
ไม้ลมไม้ลม
ไอ้เหี้ย
ใครตีใครตีนู้ใครตีนู้
ไปเร็วเนาะไปเร็วเนาะ
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาน้องเตอร์ขึ้นมาแล้วเอาเบียด
มึง
ขึ้นมาเออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยไปเข้าเบียด
ของน้องเตอร์ตีแล้วก่อนลูกของใครกันของพี่ลีของพี่ลีตีแล้วลูก
มาดิ
ไม่ตี
น้อง
เออไม้ลมไม้ลม ลงมาทักตัวเลยได้ป้าตอน
เอา ทุกคนเมื่อกี้นะคะมันหล่นสามอันนี้นะไม่นับนะเพราะว่าคน
ไป
อ้าวของพี่ลีตีของพี่ลีตีของพี่ลีตี
ลงมาเลย
ของพี่ลีตีสร้างกันของพี่ลีชนะ
โอ้ย
รอบสองรอบแรกน้องเตอร์ชนะรอบสองพี่ลีชนะนะคะเดี๋ยวไปปล่อยกันรอบสาม
ตีก่อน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 
เบิ้ล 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 เข้ามาเร็ว
เดี๋ยวไปปล่อยรอบสามนะปล่อยรอบสามเอาไหมพี่ลี เอาโอเคสรุปรอบสองพี่นะ
ดึงเหยียบแม่ดึงเลย
เออเอาป้อป้อเอาเหรอไหม
เอาไหมเอารอบสามเอารอบสาม
อ๋อตีแล้วโอ้ยโอ้ยว้าวมันรักเลย
มันเร็ว
ของใครอ่ะ
หมดเวลาเลย เราดอกเตอร์อยากตีเลย
ทุกคนเมื่อกี้ของน้องเตอร์ตีผ่านหลักเลยนะคะ หล่นหมดแล้วนะคะตอนนี้ไม้หล่นหมดแล้วนะคะ คือ
อันทำไอ้เก้งวันนู้นน่ะ
มาต้องจับเวลาเลยตอนนั้นมันจะ
เออต้องจับเวลา
ต้องจับเวลา
ไม่มือเราแข่งกันนุก
เออไม่รู้เลยว่าท่านก็ออกกันได้นำมาเรา
มัน
เออ
เดี๋ยวเราดูอย่างอินก่อนเรา
มันไม่มีขันใส่น้ำนะคะพรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้เอาใหม่วันนี้แข่งกันสนุกสนุกนะ เมื่อกี้นะคะสรุปคือของพี่ลีตีนะตีสองขั้นเนาะของพี่ลีตีสองขั้นปุ๊บ
แล้วก่อนวันนี้นะว่าเราดูอะไรเลย
มา แล้วของน้องเตอร์ก็มาตีกลับไปอีกสองขั้นนะคะทุกคน
มานี่
ก็สรุปของน้องเตอร์ขึ้นสูงกว่าของพี่ลีนะคะผ่าหลักเลยนะคะของน้องเตอร์เมื่อกี้นะคะของน้องเตอร์ผ่าหลักเลยนะคะก็มาเล่นกันสนุกสนุกค่ะ <laughs> ของน้องเตอร์ผ่าหลักเลยเมื่อกี้เนี่ยเอาไม่ค่ะนะเมื่อกี้รอบแรกน้องเตอร์ชนะนะคะหนึ่งขั้นพอรอบสองพี่ลีชนะสองขั้นนะคะแล้วก็น้องเตอร์ก็มาตีกลับ
ไป ไม่ได้ไม่ได้
เท่ากับน้องเตอร์ชนะนะคะทุกคน เพราะมันไม่ได้จับเวลานะ
ชวนอะไรบ้างวะ
เดี๋ยวเอาใหม่นะคะเอาใหม่เดี๋ยวมาปล่อยกันรอบที่สามนะคะ
ชวนอะไรบ้างวะ
โอ้ยมัน ทุกคน
ในเรื่องนี้
คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ
โอ้เดียว
มันไม่มีใครแพ้ใครชนะนะคะพอมาเล่นกันสนุกสนุกเนาะไม่ได้จับเวลา ตอนแรกรอบแรกอ่ะน้องเตอร์เป็นคน ตีก่อนนะคะตัวสีเหลืองของน้องเตอร์นะคะตัวสีเหลืองตัวไหนคะของน้องเตอร์ ตี ตัวสีเหลืองตัวนี้นะคะ ตัวสีเหลืองตัวนี้นะคะของน้องเตอร์ตีนะคะเป็นตัวแรก พอรอบที่สองนะคะ ของพี่หลีตัวสีน้ำเงินตีนะคะ ตัวสีน้ำเงินตีเสร็จแล้วน้องเตอร์ก็มาตีกลับนะคะ เป็นตัวสีเหลืองของน้องเตอร์ที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ตีกลับสรุปคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าดิฉันจะไปไลฟ์สดใน TikTok นะคะ ดิฉันจะไลฟ์สดนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ทุกคนสรุปการแข่งขันในวันนี้ก็
ตัวนี้กัน
ไม่ได้มีผู้ชนะแบบเอกฉันท์นะคะ แบบเป็นเอกฉันท์นะคะ ไม่มีใครชนะแบบเป็นเอกฉันท์นะก็มาเล่นกันสนุกสนุกค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ โอกาสหน้าถ้าลมดีๆ หรือพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาแข่งกันอีกรอบนึงนะ เพราะว่า ยังไม่เป็นเอกฉันท์เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแข่งกันต่อ วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ เพราะว่าค่ำแล้วนะคะ ค่ำแล้วค่ะมันมืดแล้วนะคะ ทุกคนลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สนุกมากค่ะวันนี้
ก็ว่ามันรู้จักเวลา
บ๊ายบายกล้องหน่อย <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ